โคปลาไหลนาวากิวโคราช โคราชมีฟาร์มดีฟาร์มปลาไหลนาวากิว ตั้งอยู่บ้านมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนิน เลี้ยงปลาไหลสายพันธุ์ดีเนื้อแน่นอร่อย จำหน่ายลูกพันธุ์ไปเลี้ยงต่อได้ ฟาร์มปลาไหลนาวากิวโคราชมะเกลือเก่าสูงเนินปลาไหลดีเลี้ยงง่ายโตได้จำหน่ายลูกพันธุ์ภาษาอาชีพ
สวัสดีครับบ่าวสกลคนเลี้ยงปลาไหลครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คนครับ ปลาไหลน้ำใสเลี้ยงง่ายขายคล่องครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้มาพ้อกับผมอีกคือเก่าเนาะครับเนาะโดนแล้วครับบ่ได้ลงคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้เป็นความรู้เนาะครับเล็กๆน้อยๆ ครับมื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสเนาะครับเนาะ คือผมเฮ็ดบ่อผ้าใบเสร็จแล้วครับ เฮ็ดเรียบร้อยไปหนึ่งบ่อเนาะครับเนาะเหลืออยู่ประมาณ หลายบ่ออยู่ครับที่ยังบ่ทันสำเร็จเนาะครับมื้อนี้ก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งได้ชมกันว่าวิธีการของผม เฮ็ดจั่งใดเนาะครับเป็นบ่อผ้าใบนี่นะครับ อันนี้ขนาดสองเมตร กว้างสองเมตรยาวสิบเมตรครับบ่อผ้าใบของผมนี่ วัตถุดิบก็มีอยู่แค่นี้แหละครับแล้วก็ไม้ตีกรอบแต่ว่าบ่ได้ใส่ตรงกลางครับ จะเป็น แบบทดลองเบิ่งครับพี่น้องครับแบบทดลองว่าถ้าเฮาบ่ใส่ แนวกั้นระหว่างกลางดินเนี่ยปลาเฮาจะไข่หลายบ่พ่อแม่พันธุ์จะไข่หลายบ่เนาะครับ ผมก็ได้มา เฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ เป็นตัวอย่างเนาะครับ ครับมื้อนี้ผมก็สิได้นำพ่อแม่พันธุ์มาลง บ่อนี่ครับ ที่สำเร็จแล้วที่ผมเตรียมการไว้เรียบร้อยเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ โค้งเที่ยวเนี่ยผมใส่กับสี่สิบถึงสี่สิบสอง อันเนาะครับเนาะ เพราะว่ายาวขนาดนี้ผมออกกว้างห่างในจักหน่อยเนาะครับถ้าใส่ที่กันหลาย บางเที่ยปลาเฮาก็จะอาจจะบ่ไข่เนาะครับพ่อแม่พันธุ์ นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนตุลาแล้วเนาะครับเนาะ ช่วงใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนี่เป็นสิ่งสำคัญมากครับ เกี่ยวกับปลาพ่อแม่พันธุ์ครับบอกพี่บอกน้องเฮาไว้เนาะครับ เพราะว่า ช่วงหน้าหนาวแล้วนี่ปลาไหลเฮาจะบ่ค่อยไข่เนาะครับ แล้วก็จะมีน้ำเย็น อาจจะทำให้ปลาของเฮานี่ ตายได้เนาะครับเนาะหรือว่าเป็นติดเชื้อบางอย่างก็ได้เนาะครับเนาะผมก็เลยมา เอาลงมา ไว้ในบ่อนี่เพราะหยังที่ครับ เพราะว่าดินนี่ ที่สามารถในความอบอุ่นปลาไหลเขาได้เนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นความรู้เล็กน้อยจากผมนะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเขาจะมีแบบแผนแบบใดดีกว่าผมกะ เฮ็ดเลยครับแนะนำให้พี่น้องเฮ็ดเลยให้ความอบอุ่นแก่ปลาพ่อแม่พันธุ์ของเขาช่วงฤดูกาล หน้าหนาวนี่เนาะครับเนาะ นี่ก็ของผมนี่ก็สำเร็จแล้วล่ะครับเหลือแต่พ่อแม่พันธุ์ลงเนาะครับ ก่อนอื่นที่จะเป็นแบบนี้ได้เนาะครับนะสมบูรณ์แบบได้นี่ก็ ข้างล่างผมก็เฮ็ดขุดดินเป็นร่องเนาะครับเนาะเป็นร่องลง เนาะครับพื้นกว้างก็สองเมตร แล้วก็ยาวสิบเมตรเนาะครับแล้วก็ผ้าใบมา พ่อนั่นเนี่ยผมก็เอาดินแบบค้างไว้เนาะครับ ปั้นไว้โดนเนาะครับเพราะว่าบ่ได้ใส่ ตรงกลางของเขา นะครับบ่ได้ใส่ไม้กั้นกลางเหมือนบ่ออิฐของผม นี่จะทดลองเบิ่งว่า มันจะเกิดสิ่งที่ดีมากมายขนาดไหนเนาะครับก็สิเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับ เมื่อได้มีโอกาสได้มาถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ สำคัญเนาะครับ ก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นมือใหม่หรือว่าผมก็มือใหม่คือกันล่ะครับแต่ก็อาศัย หลายๆอาจารย์ท่านบอกมาก็มาเฮ็ดดัดแปลงเอาเนาะครับเนาะหรือว่า พ่อแม่พี่น้องเฮามีความรู้อยู่แล้วก็ขอโทษขออภัยเนาะครับ ก็มาแนะนำผมได้แน่เนาะครับเนาะ <laughs> ครับมื้อนี้ก็ บ่อยาก สาธยายหยังหลายเนาะครับก่อนที่ผมเอาดินลงเนาะครับผมเอาดินลงแล้ว ผมปล่อยน้ำไว้นะครับให้อยู่ในระดับนี้นะครับน้ำกำลังสวยงามเลยครับระดับนี้เป็นระดับที่ปลา ไข่เนาะครับเนาะโพงเทียมเฮาอยู่ในระดับนี้น้ำในระดับนี้เนาะครับ บัดนี้เฮาก็เอา ก่อนที่จะเอาปลาลงเฮาก็ฆ่าเชื้อไว้สักก่อนเนาะครับเนาะ แช่น้ำฆ่าเชื้อไว้จักสองสามมื้อครับ แล้วก็ใส่จุลินทรีย์ลงไปเนาะครับเนาะสังเคราะห์แสงลงไปแล้วก็มีอิหยังก็เฮาก็ใส่ลงไป จักประมาณสองมื้อสามมื้อเนาะครับเนาะก็นำปลาบ่อแม่พันธุ์มาลงบ่อได้เนาะครับให้เฮามั่นใจว่าเออ มันโอเคน้ำใสแบบธรรมชาติแล้วเนาะครับ ก็ เอาปลาพ่อแม่พันธุ์มาลงได้เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ผมก็เตรียมการมาแล้วครับพ่อแม่พันธุ์ของผมก็เนี่ยครับ เตรียมการมากับประมาณร้อยโตครับ กับบ่อนี่ครับนี่ผมบ่ได้ใส่ใส่ใหญ่เด้อพี่น้องนี่ครับ ใส่พอประมาณครับ นี่ก็สำเร็จแล้วผมก็จะได้ปล่อยให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์บัดแล้วครับนี่ นิดหน่อยครับค่อยๆปล่อยเขาลงนะครับเนาะ ครับ ปล่อยเขาลงให้อยู่ธรรมชาติเลยครับ เพราะว่าเป็นหยังผม คือเลือกปล่อยย่ามตอน ค่ำๆเนาะครับเนาะเพราะอย่างที่ครับช่วงเฮาปล่อยยามมื้อเช้ามันก็ปล่อยได้อยู่ครับถ้าเฮาดูแลทั่วถึง บางสิ่งบางอย่างที่เฮาดูแลบ่ทั่วถึงก็คือหนึ่งนะครับนก นะครับถ้าเฮาปล่อยนี่ ปลาเฮานี่อาจจะยังบ่เคยชินก็สิป้อนหัวขึ้นมา เนาะครับพอป้อนหัวขึ้นมาแล้วก็นกจะไปจงมาจิกกินเนาะครับเนาะ ผมก็เลยมาปล่อยช่วงเย็นๆช่วงนี้จะ เป็นบรรยากาศดีพร้อมเนาะครับ นี่แหละครับบ่อที่สมบูรณ์แบบของผมสองคูณสิบเมตร ยกตัวอย่างมาจากประเทศเพื่อนบ้านเฮาเอามาเฮ็ดในเมืองไทยนี่ลองเบิ่งเนาะครับ ว่าสิประสบความสำเร็จ มากน้อยขนาดใดเนาะครับ นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะครับเป็นแบบอย่างให้พี่น้องเฮา ได้เอาไปเฮ็ดไปทำเนาะครับเพื่อพี่น้องเฮาอยากจะ เลี้ยงไว้ทาบริโภคหรือว่าเลี้ยงไว้ทาขายจังซี่ครับก็ได้เนาะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับต่อไปจะเป็นเศรษฐกิจตัวใหม่ที่ เกิดขึ้นเนาะครับนอกการเลี้ยงปลาไหล เพราะว่าบ้านเฮายังบ่มีอิหยังที่มัน เด่นชัดได้เนาะครับชัดเจนการเลี้ยงปลาไหลเนาะครับเนาะ กะผมกะฝากพี่ฝากน้องนะครับถ้าผู้ใดอยากจะลงจะเลี้ยงเนาะครับเนาะ ก็ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเนาะครับบ่อขนาดนี้ใส่ ใส่ปลาพ่อแม่พันธุ์ขนาดใดเนาะครับ บ่าวสกลก็มีความรู้เล็กน้อยก็แนะนำ พ่อแม่พี่น้องเข้าได้นะครับเนาะอาจจะบ่มากคืออาจารย์ในหลายท่านที่เพิ่น มีประสบการณ์มาก่อนเนาะครับแต่เฮาก็แต่ผมก็ได้เรียนรู้เล็กๆน้อยๆมา ก็สิบอกพี่บอกน้องเฮาไปเรื่อยๆเนาะครับ นี่แหละครับสมบูรณ์แบบเบิดแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวได้ฝามาปิดเนาะครับเนาะฝาผมก็ตัดไปเรียบร้อยเนาะครับ ก็ปล่อยเขาลงแล้วมื้อเช้าเฮาก็สิมา เบิ่ง พฤติกรรมเขาว่าจะเป็นยังไงบ่มีเกิดอาการ โผล่หัวขึ้นมาบ่เกิดอาการนอกน้ำบ่เนาะครับเนาะแต่ผมเชื่อว่า ผมเฮ็ดน้ำได้ขนาดนี้ก็คือโอเคครับพี่น้อง ถือว่าผ่านครับ ถ้ามื้ออื่นบ่ปลาบ่เป็นหยังเลยนี่ผ่าน <laughs> ครับกับฝากพี่ฝากฝากน้องเฮาเนาะครับเนาะเกษตรกรบ้านเฮาอยากจะเลี้ยงก็ บ่ยากเนาะครับเนาะถามไทยกันได้เนาะครับเนาะสิ่งที่ที่ผมอยากจะ บอกพี่น้องได้ก็ผมก็บอกพี่น้องเนาะครับ นี่แหละครับ เบิ่งเอาพี่น้อง นี่แหละฟาร์มของบ่าวสกลครับตั้งอยู่สูงเนินโคราชเนาะครับผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะครับเนาะผ่านไปมากก็แวะมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดบ่อหรือว่าเลี้ยงจังใดก็ ยินดีต้อนรับพี่น้องเฮาสุขุสุคนเนาะครับเนาะ ก็อยากให้เลี้ยงสุคนล่ะครับอยากมีและให้พี่น้องเฮา มีรายได้เสริมขึ้นมาเนาะครับจากรายได้หลักเนาะครับ ถ้าใครคิดอยากจะเลี้ยงก็ยินดีครับยินดี แต่ตอนนี้ก็ ช่วงนี้ก็ปลาจะบ่ค่อยมีหลายเนาะครับเนาะ เพราะช่วงนี้อีกเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ ตุลาเนาะครับปลาเขาจะบ่ค่อยไข่เนี่ยครับเป็นบททดสอบผมว่า สิ่งนี้ผมเห็นมาปลาผมจะไข่บ่ในเดือนนี้เนาะครับเนาะถึงปลายเดือนหน้านี่มันจะไข่บ่ถ้าไข่แสดงว่าปลาสมบูรณ์เนาะครับเนาะพื้นที่กะ อำนวยเนาะครับ ครับยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อพี่น้องเกษตรกรเท่านะครับ อยากมาเที่ยวมาชมอยากว่าเป็นแบบอย่างกะยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมจะอยู่นี่ตลอดแหละครับบ่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเนาะครับถ้า ออกไปข้างนอกกะ ลองโทรมานะครับถามผมเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะเบอร์โทรผมกะ ศูนย์เก้าหกเนาะครับศูนย์สี่สองสี่เก้าหนึ่งห้าเนาะครับ ไอ ดี ไลน์ก็คือกันเบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ ให้เบอร์เดียวนี่แหละครับพี่น้องเขาจังสิโทรมาถูกเนาะครับเนาะ โทรมาติดไงครับนี่ครับ เนี่ยเขาก็กำลังหาพื้นที่เขาอยู่ครับพี่น้องนี่ปล่อยเขาลงลอยก็โตกะ กำลังหาพื้นที่หาทำเลของเขาเนาะครับจังน้อยเขาก็จะเข้าโพง นะครับหาโพงตีโพง เพื่อที่จะ ไข่นะครับเพราะว่าถ้าปลาสมบูรณ์นี่ครับเขาจะไข่เร็วนะครับบ่เกินสองอาทิตย์ สำหรับบ่อใหม่ถ้าเขาปรับพื้นที่ของเขาได้แล้วเนาะครับอาณาเขตของเขานี่ครับ ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรเท่านี้นะครับเด้อ ครับผมช่วยกัน เลี้ยงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นรายได้เสริมของเขาต่อไปเนาะครับ ครับเมื่อนี้ผมก็ได้มาบอกกล่าวเล็กๆน้อยๆกับพี่กับน้องเขาแล้วมา เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะครับเนาะก่อนจะลงปลาเขาใส่ดินใส่น้ำเรียบร้อยแล้ว เฮาฆ่าเชื้อเนาะครับใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อที่ปรับสภาพน้ำของเฮาแล้วก็ถ้ามีต้นไม้ก็ พืชนะครับเอามาปลูกสมมติว่าผมผมจะใส่ผักแว่นแก้วเนาะครับผักแว่นแก้วกับต้นช่อคลามน้ำเนาะครับ กับใบต้น ผักตบเล็กๆน้อยๆบ้านเฮานี่แหละครับแต่ว่าบ่ใส่หลายให้มันเป็นพุ่มในช่วงนี้นะครับจะให้ความอบอุ่นแก่ พ่อป่าพ่อแม่พันธุ์ของเฮาเนาะครับเนาะช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าหนาวจะ เป็นเสี่ยงหลายๆอย่างเกี่ยวกับคนเลี้ยงปลาไหลเนาะครับเนาะก็ฝากพี่น้องเกษตรกรเฮาผู้ใดเลี้ยงอยู่ก็ ระมัดระวังเอาเนาะครับเนาะแต่ว่าเอาลงดินใบนี้ดีที่สุดแล้วครับ ดีก็ยกกลัวปูนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ผมก็ได้มา ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องของเขาได้เบิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าสำเร็จหมดนี่ผมก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ ผมก็ มาคุยกับพี่กับน้องก็พอสมควรนะก็ขออนุญาตพี่น้องเนาะ นะครับขออนุญาตลงคลิปไว้เนาะครับเนาะ ปลาไหลน้ำใสเลี้ยงง่ายขายคล่องเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะอยากเลี้ยงอยากทำลงมือเลยครับสำเร็จทุกไร่ครับผมฝากไว้ครับ มื้อนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับพบกันใหม่ครับ
โคปลาไหลนาวากิวโคราช โคราชมีฟาร์มดีฟาร์มปลาไหลนาวากิว ตั้งอยู่บ้านมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนิน เลี้ยงปลาไหลสายพันธุ์ดีเนื้อแน่นอร่อย จำหน่ายลูกพันธุ์ไปเลี้ยงต่อได้ ฟาร์มปลาไหลนาวากิวโคราชมะเกลือเก่าสูงเนินปลาไหลดีเลี้ยงได้โตได้จำหน่ายลูกพันธุ์ไปสร้างอาชีพ ฟาร์มปลาไหลนาวากิวสอนรู้วิธีเลี้ยง ดูแลปลาไหล ให้เติบโตสมบูรณ์ ขายลูกพันธุ์ปลาไหลสายพันธุ์ที่สร้างรายได้มั่นคงยั่งยืน ฟาร์มปลาไหลนาวากิวโคราชมะเกลือเก่าสูงเนินปลาไหลดีเลี้ยงได้โตได้จำหน่ายลูก